สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับพวกผมคนเก่าครับ <coughs> กับช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนนะฮะ ครับผมมื้อนี้ก็ สิไปขายเห็ดนะครับ นะครับ ครั้งแรกนะครับที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ เข้ากะสิไปหาขายเห็ดกันนะครับ ออกจากบ้านตีห้านะครับ ไปเบิ่งกันครับ ขายเห็ดขาวนะครับ ก็ตอนนี้น็อตกับแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวเราสิไปขายให้พวก อ่าผู้เฒ่าไปใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวเราสิขี่มอไซค์คันนี้ไปนะครับ โอเคครับ ไปเบิ่งกันครับ
กันเด้อเห็ดเฮา
ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาฮอด หม้องขายแล้วนะครับ เป็น เป็นหน้าวัดนะครับ ข้างวัดบ้าน บ้านหยังก็คือ
บ่รู้มันต้องระบุชื่อบ่บอกพิกัด
<laughs> จำบ่ได้ นะครับ มาแต่เช้านะครับ เพื่อสิมาขายเห็ดนะครับ เพิ่นมาซื้อของอยู่ตรงนี้กันนะครับ มันเป็นตลาดโต้รุ่งวะ เขาเอิ้นมันโต้รุ่งแบบเป็นตลาดนัดยามเช้านะครับ ครับก็ได้ขายไปแล้วนะครับ สองถุงครับ หลังจากที่มาฮอดนะครับ
สามโมงบ่
สามบ่ สามถุงแล้วนะครับ
สามถุง
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าสิมีคนเข้ามาซื้อนำเราบ่ ย่างผ่านไป แล้วก็ย่างผ่านไป
จะให้เอาเฮ็ดหยังน่ะ
มันกัดกันนะ ไปซื้อของมาใส่บาตรไหมน็อต
หือ
ซื้อ
พาเพิ่นมาไป
จักแล้วไปซื้อไว้มาใส่บาตรตัว
ใส่เห็ดบ่ได้บ่เฮ็ดบ่สุกบ่
เออ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะ เอ่อ ที่ตลาดนะครับ ทางเข้าวัดนะครับ บ้าน เราเบิ่งกันครับว่าสิมีคนมาซื้อเราบ่ รอต่อไป รอต่อไปนะครับ เห็ดขอนขาวบ่แม่
ขาวจ้า ถุงละยี่สิบบาทจ้า
นี่ตู้เย็นยังๆอยู่
<laughs> ในตู้เย็นยังยังอยู่
แม่ว่ามาจอบเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ยกแม่นบ่นี่ยก
แป๊บเดียว แต่ได้เก็บแล้ว
อ๋อ
ว่าเขาเจ้าซื้อแล้วกับเมียเลยนะ
ครับ
เขาเจ้าไม่ได้ยาก
ได้ขายแล้วนะครับสองถุงนะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวให้ยังว่าเบิ่งปลานะ ปลาปลายังก็แม่นี่
ปลาบึก ปลาบึก ปลากายที่บ้านเลยบอกอะ
ผมบอกครับผมอยู่โคกสีไข่แม่หนองกระเดา
ไก่บ้านบ่
แม่นแม่น โอ้ผมมาสี่มื้อเนี่ยมาว่าท่านจักเทื่อ
บ่
<laughs> ผมก็เลยเพิ่นว่าให้มาแต่เช้า ครับเพิ่นว่าให้มาแต่เช้า
แป๊บเดียวเขาเจ้ามาใส่บาตรก็ได้เก็บแล้ว
อ๋อ
บ้านบ้านบักโอดบ่นี่บ้านเมียบักโอด
ครับแม่น
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
จักบักโอดน่ะ
ไอโอ๊ต
บ้านมีอันป่ายเลยนะ
รู้จักอยู่ครับรู้จักอยู่
บ้านน้องหอยเรา
น้องหอยท่านเอ้ย
เออบ้านน้องหอยท่านชาย
เออน้องหอยท่านซา
ร้านนั่นล่ะ ร้านให้นี่ไป
อ๋อ ครับ
อืมไปเดินไม่ได้
<laughs> มาแต่ตีสี่อะแม่ <laughs> ออก ตัดเห็ดแพ็กเห็ดแล้วตีสี่ครึ่ง
เออ
มาฮอดนี่ก็โอ้เกือบตีห้ากว่า
เจ้ามาใส่บาตรเขาเจ้าซื้อแป๊บเดียวก็ได้เก็บแล้ว
ครับ
ของเมื่อเช้าคุณแม่ปลาซอย
ปลาขาวสร้อย
อ่าปลาขาวซอยสดๆประมาณหอดขึ้น
ปลาบึกเพิ่นเอามาเอามาแต่ไสนี่แม่
ปลาเพี้ยนน้ำเปล่าเด้ปลาบึกน่ะ
ปลาโธ่
อ่าปลาบึกเพี้ยนน้ำเปล่าแซ่บมันบ่ขาวมันเด้แม่ครัวแล้วบ่มี บ่มีคุณแม่มันแพง เขาส่งให้เขากับสามร้อยสามสิบแล้วลูกก็จะสิมาขายแต่เลย บ้านแพง ต้นทุนมันหลายมันแพงเลยว่าออกมา ผู้บ้าน มากินปลาอีหลีก็จะบ่ซื้อมันแพง มาขายก็ต้องมาขายสามร้อยกว่าหมดเลย
โลเท่าไหร่ละปลาตาตับ
ขายหกสิบบาทจ้ะ
เจ้ากับหลายๆเถอะวะ
บ่หลายเด้
หลายอยู่เด้
ว่าสิมาอ่อนลำเปล่า
ปลานี่บ่แม่
จ้าปลานี่แหละ
ปลาปลาตำ
ตาตั้มเอาไปเฮ็ดปลาแดกร่วนปลาเข้ม
อืม เฮ็ดกินหลายๆอย่างแซ่บ
คือปลาร่วมเขาเอาขึ้นมามันถูก ที่หนองมัน สิบแปดบาท
มา
บาทเขาหน้าหน่อยผัดโล
โอเคครับเห็ดเรากำลังทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ ขายดีขนาดครับเพื่อนๆครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะเบิดแล้วนะครับ เห็ดขอนขาวนะครับเด้อ ขายดีขนาดครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขายเห็ดก่อนนะครับ จะข้าวนะครับขออนุญาตขายเห็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สิเบิดบ่ คนหลายขนาดครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้นี่ ก็เกือบเบิดนะครับเหลืออยู่ประมาณสองโล โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จหลายนะครับสำหรับมื้อนี้ เหลือสองโลสามโลนะครับ ประมาณสามสองสามโลสองโลกว่าๆนะครับ แต่ก็ยังอยู่อยู่นะครับ คนยังบ่ทราบปานใด นะฮะคนกำลังเดินกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พวกผมนะครับ ช่องคนขยันนะครับ ไม่มีวันจนนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พวกผมก็ขอลานะครับ พี่น้องไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายนะน็อตคลิปนี้น็อต มาพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับเดี๋ยวสิถ่ายรูปพระบิณฑบาตให้เบิ่งนำ บ่ทันนะครับ พอดีคือ
เพิ่นใส่บาตรหลายหลายบาทนี่
เออลืมลืมถ่ายตอนนั้นที่เพิ่นใส่บาตร
เขาเจ้าใส่บาตรหลายอีหลี
เพราะว่าช่วงบางหนึ่งที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าคนเพิ่นมาห่มกันกัน
บ้านเฮายังบ่ตื่นเลยเด้
<laughs> ขายบ่ทันนะครับ ก็เลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ